ข่าวประท้วงอีกที่นึงที่เกิดขึ้นเนี่ยคือที่อิสราเอลครับ คือที่อิสราเอลเนี่ยเอ่อต้องบอกว่าน่าสนใจมากเพราะว่ามีการประท้วงเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของแผนปฏิรูปตุลาการใช่ไหมครับซึ่งเราเคยเอามาเล่ากันให้ฟังแล้วทีนึงแล้วนะครับคือวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลเนี่ยนะครับมีการออกคำสั่งปลดทางด้านของโยอาฟกาแลนคนนี้เนี่ยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะครับก็ถูกปลดออกไปจากตำแหน่งนะครับซึ่งต้องบอกว่าคนนี้เป็นคนที่ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยยุติการปฏิรูประบบตุลาการนะครับซึ่งก็ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่แล้วก็มีการเปิดฉากการประท้วงเกิดขึ้นนะครับทีนี้พอกระแสข่าวการปลดทางด้านของรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับออกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผู้ประท้วงก็มีการออกมาชุมนุมกันบนท้องถนนหลายสายนะครับ ในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ก็อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเหตุที่เกิดขึ้นมีผู้ประท้วงส่วนหนึ่งที่มีการรวมตัวกันอยู่บริเวณหน้าบ้านของนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มนั่นแหละครับแล้วก็มีการพยายามฝ่าวงล้อมของเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปด้วยแต่อย่างไรก็ตามครับตอนนี้ณปัจจุบันคือยังไม่ได้มีการประกาศว่าจะให้ใครขึ้นมาแทนตำแหน่งของทางด้านกาแลนที่เป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกจุดนึงที่ต้องรอติดตามกันอีกทีนึงทางด้านสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีการแถลงเพียงแค่ว่าทางด้านของเบนจามินเนทันยาฮูที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีการตัดสินใจที่จะปลดทางด้านของรัฐมนตรีคนนี้ออกไปแต่ก็ไม่ได้มีการแจ้ง detail อื่นๆอะไรเพิ่มเติมนะครับทางด้านของคุณกาแลนเองก็มีการโพสต์ข้อความลงไปใน Twitter นะครับบอกว่าความมั่นคงของอิสราเอลเนี่ยเป็นภารกิจที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผมและก็จะเป็นแบบนั้นตลอดไปนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์เองก็เลยมีการรายงานครับเกี่ยวกับประเด็นการปลดอันนี้บอกว่า คือกาแลนเนี่ยออกมาเตือนว่าแผนการยกเครื่องระบบตุลาการของเบนจามินเนทันยาฮูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงและมันเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาตินะครับแล้วก็เรียกร้องให้มีการเดินหน้าปฏิรูปหยุดยุติการปฏิรูปเรื่องของระบบตุลาการนะครับซึ่งก็นั่นแหละสุดท้ายก็มีการ ปลดตำแหน่งกันอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับทำให้สถานการณ์ตอนนี้ในอิสราเอลเนี่ยมันก็เลยยิ่งรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเนทันยาฮูเนี่ยเตรียมที่จะมีการให้สัตยาบันต่อแผนการยกเครื่องระบบตุลาการอันนี้นะครับแล้วก็เป็นร่างกฎหมายที่ผู้ประท้วงเนี่ยมองว่ามันจะทำให้ อำนาจของศาลสูงสุดเนี่ยถูกจำกัดนะครับแล้วร่างกฎหมายนี้ก็จะเปิดทางให้รัฐบาลเนี่ยมีอำนาจที่จะสามารถเลือกผู้พิพากษาได้นะครับทำให้พูดง่ายๆก็คือศาลเนี่ยสามารถที่จะถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็เลยทำให้ประชาชนเนี่ยออกมาประท้วงซึ่งก็ประท้วงกันมาหลากหลายเดือนแล้วนะครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาเนี่ยนะครับทางด้านของเอ่อไอแซคเฮอร์ช็อกนะครับเฮอร์ซ็อกนะครับคนนี้เป็นประธานาธิบดีของอิสราเอลนะครับก็เลยออกมาเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีก็คือเบนจามินเนทันยาฮูแล้วก็รัฐบาลผสมของอิสราเอลเนี่ยยุติแผนยกเครื่องระบบตุลาการไปด้วยนะครับเพราะว่าเกิดกระแสอย่างที่ทุกท่าน ได้ฟังเมื่อกี้เนี่ยนะครับมีการประท้วงระลอกใหม่เกิดขึ้นมาในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเพราะประชาชนไม่พอใจที่มีการปลดทางด้านของคุณกาแลนนะครับแล้วก็มีการออกมาเรียกร้องในลักษณะคล้ายๆกันด้วยนะครับซึ่งแถลงการของประธานาธิบดีเนี่ยก็มีการระบุดีเทลประมาณนี้นะครับบอกว่าเพื่อแปลความเป็นเอกภาพของประชาชนชาวอิสราเอลและเพื่อแสดงออกต่อความรับผิดชอบที่สำคัญผมขอเรียกร้องให้คุณคุณในที่นี้คือเบนจามินเนทันยาฮูนะครับยุติกระบวนการบัญญัติกฎหมายทันทีนะครับซึ่งต้องบอกว่าในในอิสราเอลเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยผู้ที่ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยจะมีบทบาทในฝั่งของพิธีการส่วนใหญ่จะไม่ได้ค่อยได้มีบทบาทในเชิงการเมืองสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นการที่ประธานาธิบดีออกมาพูดแบบนี้ออกแถลงการแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการขัดกันอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็แน่นอนว่ามันอาจจะสร้างรอยแตกต่างๆให้เกิดขึ้นในสังคมอิสราเอลด้วยนะครับเพราะว่านายกรัฐมนตรีที่เป็นคนคุมพูดง่ายๆคือเป็นคนดูด้านการเมืองเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะดูด้านนี้ไปเลยประธานาธิบดีก็จะไปยุ่งในอีกด้านหนึ่งนะครับแต่อันเนี้ยเริ่มมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับส่วนสถานการณ์ประท้วงก็อย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพเลยครับมีการจุดกองไฟต่างๆมีการโบกธงที่เป็นธงชาติอิสราเอลสีน้ำเงินสีขาวไปบริเวณตามพื้นที่ตามท้องถนนตามพื้นที่ถนนสายหลักต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็มีบางส่วนที่มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลความดูแลรักษาความปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณหน้าบ้านของนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็เป็นการประท้วงที่เกิดขึ้นณปัจจุบันตอนนี้ครับน่าเป็นห่วงมากๆนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแล้วที่สำคัญคือในสัปดาห์นี้เนี่ยตามพิธีการที่กำหนดแผนการที่กำหนดเนี่ยนะครับคาดว่าจะมีการให้สัตยาบันต่อร่างกฎหมายดังกล่าวในรัฐสภาอิสราเอลด้วยซึ่งก็ต้องบอกว่ารัฐบาลของเอ่อเนทันยาฮูเนี่ยนะครับแล้วก็พันธมิตรของเขาเนี่ยครองที่นั่งเสียงส่วนใหญ่ในสภาคือมีอยู่หกสิบสี่เก้าอี้จากทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าอี้นะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้ก็เลยค่อนข้างที่จะน่ากังวลครับว่าจะหาทางออกหรือหาทางประนีประนอมได้หรือเปล่านะครับรอติดตามดูครับถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังแน่นอนครับ